ในกรณีที่เราต้องการที่จะทำการ พิมพ์นะครับออกทางเครื่องพิมพ์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการตรวจสอบ รูปแบบของเอกสารของเราว่ารูปแบบของเราเนี่ยถูกจัดอยู่ในลักษณะที่สวยงามหรือยังนะครับ โดยวิธีการนะครับเราสามารถคลิกที่นะครับไอคอนตัวนี้ได้นะครับ เราเรียกว่าเป็นไอคอนตัวอย่างก่อนพิมพ์ นะครับ เราสามารถคลิกลงไปได้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับโปรแกรมจะ preview นะครับตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ให้เราดู นี่คือตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ เราสามารถ ที่จะคลิกเข้าไปเพื่อที่จะขยายดูรูปแบบนะครับเต็มได้นะครับ โดยสังเกตจาก ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมุมมองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะกลับไปนะครับ ในหน้าปกติเราก็สามารถคลิกที่เมนูปิดนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราสังเกตแล้วว่านะครับไฟล์ที่เราพิมพ์มาเนี่ยนะครับ ถูกจัดรูปแบบอย่างสวยงามแล้ว เราสามารถที่จะเลือกพิมพ์ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะทำการพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดเราคลิกที่ ไอคอนพิมพ์เลยนะครับ โปรแกรมจะทำการสั่งพิมพ์ออกจาก เครื่องพิมพ์เลยนะครับ จากนั้นนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าให้เราเลือกที่เมนูแฟ้มนะครับ แล้วก็เลือกที่พิมพ์ นะครับ หรือว่าเลือกที่ Control P นะครับ กดเมนูลัดนะครับ Control P ก็ได้นะครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ หน้าต่างนั้นจะทำให้เราสามารถทำการเซตค่าต่างๆได้นะครับ
เที่ยวอยู่ค่ะแต่เขาว่าจะค้างแบบคืนสองคืน
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในกรณีในกรณีที่เรามีเครื่องพิมพ์หลายเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเครื่องพิมพ์ได้นะครับ ซึ่งเครื่องพิมพ์ที่เช็คถูกหมายความว่าเป็นเซตค่าตั้งต้นไว้ให้นะครับ ก็คือว่าจะทำการสั่งเครื่องพิมพ์เครื่องนี้ให้ นะครับ จากนั้นเราสามารถคลิกที่คุณสมบัติเพื่อทำการกำหนดคุณสมบัติต่างๆนะครับ ที่เราจะทำการพิมพ์ได้นะครับ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการกำหนดช่วงในการที่จะพิมพ์นะครับ มันก็จะมีการกำหนดอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือทั้งหมดก็คือถ้าเกิดเรามีไฟล์เอกสารทั้งหมด สิบ หน้า ก็จะพิมพ์เลยออกมาทั้งหมด สิบ หน้านะครับ ถ้าเกิดเลือกที่หน้าปัจจุบันนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ที่หน้าที่ แปด โปรแกรมก็จะพิมพ์เฉพาะหน้าที่ แปด ออกมาให้เรานะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการเลือกเฉพาะส่วน นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์เฉพาะส่วนนะครับ ให้เราเลือกที่หน้านะครับ เราสามารถพิมพ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะพิมพ์หน้า หนึ่ง ถึงหน้าที่ ห้า ก็พิมพ์เลขหนึ่งขีดห้านะครับ แล้วต้องการกระโดดไปพิมพ์หน้าที่ เจ็ด ก็ใช้เครื่องหมายคอมมา แล้วก็เลข เจ็ด แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรากำหนดช่วงของหน้าที่จะพิมพ์แล้วนะครับ เราสามารถกำหนดนะครับจำนวนสำเนาได้ว่าต้องการกี่สำเนานะครับ ตรงนี้คือ หนึ่ง สำเนา นะครับ ถ้าเกิดเรากำหนดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ตกลงนะครับได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในการสั่งพิมพ์นะครับ